เป็นไงบ้างครับชอบไหมครับ ชอบนะครับหวังว่าคงจะยังไม่ง่วงนอนกันนะครับเพลงช้าๆฟังสบายๆในช่วงต้นๆของคอนเสิร์ตนะฮะเราจะค่อยๆเร่งอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ดีครับ
<laughs> นอกเหนือจากบทเพลงช้าๆซึ้งๆของพี่ออสแล้วเนี่ยเรายังมีบทเพลงสนุกๆด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอิริยาบถกันสักนิดนึง
ครับ
ตอนนี้มันยามบ่ายใช่ไหม
ตอนนี้ยามบ่ายเรามาฟังอะไรที่ให้มันเย็นๆหน่อยดีไหม
แต่เพลงเราจะเล่น ดีครับอ่ะลองออเดิร์ฟกันหน่อย
เอาเดิมเอาเดิม
ใครอยากจะขยับเส้นขยับสายเปลี่ยนอิริยาบถก็เชิญนะครับ โอเค ยามเย็นเราพากันเดินเล่นเราพากันเดินโดดเด่นอยู่ไปในทั่วทุกคนแห่ง อาทิตย์ที่มีแสงร้อนแรงต้องกับสิ้นแสงเพราะเจ้าสิ้นแรงต้านทานต่อแสงจันทร์ ลมโชยเจ้าโบกไปพัดมาให้สุขอุราพระใจล่องลอยไปกับสายลมนั้น เหล่านกที่ส่งเสียงร้องกันจะคงสุขสันต์ทุกวันอย่างนี้ในชีวิตยามเย็น โอ้ยามเย็นลมพัดกระหน่ำเตือนความทรงจำเมื่อครั้งในอดีต ที่เราสองเคยร่วมชีวิต และเราเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ตั้งแต่วันนั้นจบจนวันนี้ไม่มีเธออยู่เคียงได้ยินสำเนียงเจ้าเสียงนกร้องบินดังก้องบอกมาเธอไม่หวนมา จะไม่หวนมา สู่ความโศภาในยามเย็น ยามเย็นเราพากันเดินเล่นเราพากันเดินโดดเด่นอยู่ไปในทั่วทุกคนแห่ง อาทิตย์ที่มีแสงร้อนแรงต้องกับสิ้นแสงเพราะเจ้าสิ้นแรงต้านทานต่อแสงจันทร์ ลมโชยเจ้าโบกไปพัดมาให้สุขอุราพระใจล่องลอยไปกับสายลมนั้น เหล่านกที่ส่งเสียงร้องกันจะคงสุขสันต์ทุกวันอย่างนี้ในชีวิตยามเย็น โอ้ยามเย็นลมพัดกระ นำเตือนความทรงจำเมื่อครั้งในอดีตที่เราสองเคยร่วมชีวิต และเราเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ตั้งแต่วันนั้นจบจนวันนี้ไม่มีเธออยู่เคียงได้ยินสำเนียงเจ้าเสียงนกร้องบินดังก้องบอกมาเธอไม่หวนมาจะไม่หวนมา สู่ความโสภาในยามเย็นเธอไม่หวนมา จะไม่หวนมา สู่ความโสภาในยามเย็น ยามเย็นในยามบ่ายนะ อากาศแบบนี้ เมื่อวานเนี่ยตอนที่เรามาซ้อมกันเนี่ย โอ้โหหนาวเลยนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าบรรยากาศข้างล่างเนี่ยเย็นหรือหนาวหรือเปล่า ร้อนเหรอฮะอ่ะเร่งแอร์หน่อยเลยครับ วันนี้เราจะแช่แข็งกับผู้ <laughs> ทุกคน เมื่อวานหนาวจริงๆนะหนาวจนจะเป็นไข้เลยนะฮะ นะครับแต่วันนี้ด้วยอุณหภูมิของหลายๆคนที่เข้ามารวมกันเนี่ยอาจจะทำให้บรรยากาศของห้องเนี่ยมันมีความอบอุ่นมากขึ้น นะครับผมเองก็ไม่กล้าที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่เขาเร่งแอร์นะครับเพราะว่ากลัวกลัวเรื่อง ความเย็น นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวนั่งไปสักพักเดี๋ยวก็จะหนาวกันเองนะฮะ